แสงแรกในตอนเช้าของวันจัดงานแห่พระสมโภชศาลเจ้าจ่ายเฮงเกียง เล่าเอียกง ตลาดสายบุรี ประเพณีแห่พระปักเกี้ยวลงดิน สืบสานตำนานเก่าแก่กว่า 200 ปี ณ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี นับเป็นที่มุ่งหวังของชายหนุ่มคนไทย เชื้อสายจีนที่มีพลังศรัทธาที่จะมีโอกาสได้หามเกี้ยวเทพเจ้า ที่อัญเชิญออกมาปีละครั้ง ในงานสมโภชศาลเจ้าจ่ายเฮงเกียง โดยตลอดสองข้างทางหลายกิโลเมตร ตั้งแต่ศาลเจ้าที่ตั้งอยู่บนถนนเทิดธรรม ถึงหาดวาสุกรี มีชาวไทยเชื้อสายจีนของอำเภอสายบุรีที่มีความศรัทธาตั้งโต๊ะสักการะเพื่ออัญเชิญเทพเจ้ามาปัดเป่าสิ่งไม่ดี และกราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ผมศรัทธาในองค์พระของศาลเจ้าครับ พอเราหามเราเอาคันหามตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับ ช่วงไกลลงนะ มันหนักมากเลยครับ ประมาณ 60-70 โลครับ
จุดเด่นก็คือจะมีโหนกบนหลังทุกคนที่ได้หาม ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายจะชัดหน่อยว่าผู้ชายจะหามมาก่อนผู้หญิงเยอะมาก ใครหามมากมันก็ยิ่งขึ้นมาก มันจะโหนกเหมือนหลังเต่าเลยค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับร่างกายเรา แต่มันเป็นความภูมิใจมากกว่า
เกิดมาก็เห็นพ่อแม่เขาหามกันแล้วครับ หามตั้งแต่อายุ 10 ปี ประมาณ 20 ครับ 20 ปี ก็เริ่มจะขึ้นแล้วครับ ค่อยๆ เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ จากที่คอก็มาด้านข้างสองข้าง ไม้คานหามเนี่ยครับ มันกับพอพระลงทีนึงก็มันนวดที่ต้นคอเราเรื่อยๆ ครับ มันก็บวมๆ ขึ้นนะ
เราเห็นเขาหาม เราผู้หญิงเราก็อยากจะหามด้วย เรามีความศรัทธาตั้งแต่เราเป็นเด็ก พอเราเริ่มที่จะได้มีโอกาสที่จะได้หามเกี้ยว เราก็ดีใจ แล้วก็อีกอย่างเราก็ภูมิใจว่า เออ เราก็เป็นลูกหลานของก๋งที่นี่
มีเรื่องเล่าความเป็นมาว่า ขณะที่ชาวประมงกำลังจับปลาอยู่บริเวณหาด ได้มีรูปไม้แกะสลักเทพเจ้าจีน ติดอวนของชาวประมงขึ้นมา ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันนำองค์พระขึ้นมาจากน้ำ โดยมีชายคนหนึ่งได้อุ้มองค์พระขึ้นมา ได้วิ่งลุยดงหญ้าลูกลม จนเกิดบาดแผล และได้วิ่งลงคลองข้ามฝั่งไปยังหมู่บ้านบางตะโละ แล้วนำองค์พระนั้นมาวางไว้ในกอเตย ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศาลเจ้าในปัจจุบัน หลังจากนั้น ชาวบ้านได้ช่วยกันทำความสะอาดและทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณขององค์พระมาสิงสถิต ทันใดนั้นโต๊ะซึ่งวางพระจีนอยู่นั้นได้เกิดอาการสั่นคลอน ชาวบ้านเห็นดังนั้นจึงได้สร้างศาลเจ้าแบบชั่วคราวขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระ หลังจากนั้นไม่นาน โรคคุดทะราดและบาดแผลของผู้ที่อุ้มองค์พระขึ้นมาก็หายเป็นปลิดทิ้ง ชาวบ้านที่เจ็บไข้ไม่สบายที่ได้มาบนบานศาลกล่าว ก็จะหายป่วยตามต้องการ เหตุอัศจรรย์นี้ได้เลื่องลือไปทั่วสารทิศ โดยเฉพาะหมู่คนจีนที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียง ต่างพากันมาเคารพบูชา ต่อมาชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างศาลเจ้าแบบถาวรขึ้น ก็คือศาลเจ้าตี่ฮู้อ๋องเอียในปัจจุบัน เมื่อมีผู้คนจำนวนมากมีความศรัทธาต่อเทพเจ้าตี่ฮู้อ๋องเอีย คหบดีเมืองสายบุรีจึงได้รวมตัวและแต่งตั้งตัวแทนเพื่อเดินทางไปจีน เพื่ออัญเชิญกระถางธูปและไฟจากเมืองจวนจิว ประเทศจีน ตรงกับพุทธศักราช 2363 พร้อมทั้งทำการสร้างศาลเจ้าแห่งใหม่ และได้ตั้งชื่อศาลเจ้าว่าศาลเจ้าจ่ายเฮงเกียง ศาลเจ้าจ่ายเฮงเกียง หรือศาลเจ้าเล่าเอี้ยกง ตลาดสายบุรี การเรียกชื่อศาลเจ้าว่าเล่าเอี้ยกง เกิดจากการเรียกเทพเจ้าที่นับถือจนติดปาก ทำให้คนรุ่นหลังคิดว่าเล่าเอี้ยกงคือชื่อศาลเจ้า ตามหลักฐานป้ายชื่อศาลเจ้านั้น คือศาลเจ้าจ่ายเฮงเกียง ศาลเจ้าแห่งนี้มีประวัติยาวนานถึง 200 ปี ศาลเจ้าจ่ายเฮงเกียงนั้น เป็นสถานที่ที่ชาวจีนโพ้นทะเลและชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมกันสร้างเพราะศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งทางจิตวิญญาณ ทั้งยังเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมตามลัทธิความเชื่อ ศาลเจ้าจ่ายเฮงเกียง นอกจากจะเป็นจุดศูนย์รวมความเชื่อ ความศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนแล้ว ยังเป็นสถานที่สำคัญที่ได้เก็บรักษากระถางธูปพระปรมาภิไธยย่อ จปร. กระถางธูปพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ซึ่งพระราชทานให้ในงานพระเมรุมาศของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เพื่อให้ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทั้งสองรัชกาลที่เคยเสด็จมาเยี่ยมเยือนศาลเจ้าแห่งนี้ในอดีต
เทพประจำของที่นี่ครับก็คือตี่ฮู้อ๋องเอียครับ จะมีลักษณะเป็นชายสวมชุดเกราะทองคำครับ แล้วก็มีชุดขุนนางมังกรคลุมไว้ครับ ผิวกายจะเป็นสีดำสนิท แล้วมีดวงตาปูดโปนครับผม พิธีกรรมที่เกิดขึ้นในงานหนึ่งเลยครับ ก็เป็นพิธีการยกเสาเทวดาครับ สองก็เป็นเรื่องของการข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ พิธีล้างเกี้ยว ก็หลังจากที่ขอเวลามงคลแล้วก็จะมีเกี้ยวที่ออกตามลำดับก็คือเล่าเอี้ยกงครับ ตี่ฮู้อ๋องเอีย ออกเป็นเกี้ยวแรกครับ ทำพิธีปักหลัก หลักลุยไฟหน้าศาลเจ้าก่อนครับ แล้วก็ไปปักหลักที่ทะเล หลังจากปักหลักที่ทะเลก็จะมีขบวนแห่ออกไปแล้วปักหลักตรงหน้าถ้ำคนธรรพ์ครับ ที่หน้าอำเภอสายบุรีครับผม หลังจากนั้นก็กลับมาลุยไฟที่ศาลเจ้าแห่งนี้ครับ และอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาลองหามเกี้ยวแบบที่ไม่เหมือนใคร มีที่เดียวในประเทศครับ รวมถึงการลุยน้ำทะเลด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นไคลแม็กซ์ของสายบุรีครับผม
ตามตำนานเล่าถึงที่มาว่า ตี่ฮู้อ๋องเอียเป็นเทพเจ้าที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เกิดสมัยราชวงศ์หมิง ชื่อเดิมตี้เหลี่ยม เกิดที่เมืองหนำเกียง ได้สอบตำแหน่งจิ้นซื่อ ฝ่ายบู๊เป็นเสนาธิการที่มีความเถรตรง เคร่งครัด ยึดมั่นในกฎระเบียบและความซื่อสัตย์ ยึดมั่นในหน้าที่เพื่อดูแลความสงบสุขของประชาชนและประเทศ ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์เป็นนิจ จึงได้รับพระบัญชาโปรดเกล้าให้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองเตียงจิว ในขณะที่ท่านกำลังเดินทางไปรับตำแหน่ง เมื่อถึงตรอกมาหัง ท่านได้พบคนกำลังวางแผนนำยาพิษไปวางไว้ในบ่อน้ำหมู่บ้าน เพื่อลดจำนวนปริมาณคน ในใจของท่านคิดไตร่ตรองว่าตนเองเพิ่งจะเดินทางมารับตำแหน่งเป็นเจ้าเมือง ประชาชนชาวเมืองเตียงจิวก็ได้รับภัยพิบัติครั้งนี้แล้ว ไม่สู้ที่ตนเองจะรับเคราะห์กรรมครั้งนี้ แลกมาซึ่งหมื่นชีวิตของชาวเมืองเตียงจิว จึงพยายามหลอกเอายาพิษแล้วก็กินยาพิษ ทันใดนั้นเอง พิษของยาทำให้ตัวของท่านเปลี่ยนเป็นสีดำ ดวงตาแดงปูดโปน และก็สิ้นใจที่มาหัง ด้วยการเสียสละของท่านทำให้ชาวเมืองเลื่อมใสศรัทธา ชาวเมืองจึงได้ร่วมกันสร้างศาลให้ท่าน ต่อมาเมื่อฮ่องเต้ทราบข่าว จึงเกิดความประทับใจในคุณธรรมความกล้าหาญและความเสียสละ จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการใหญ่แห่งเทพเจ้าตรวจตราแทนฟ้า ตี่ฮู้อ๋องเอีย มีหน้าที่ดูแลโรคระบาด ซึ่งผู้ที่มาสักการะท่านก็มักจะบนบานเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย รวมถึงโรคระบาด อีกทั้งเกี่ยวกับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย ก็ได้รักษามา 12 วัน พอวันที่ 13 อ่ะ แกได้สลบไป แล้วก็คุณหมอบอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำใจเนาะ แล้วก็คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยบนบานกับตี่ฮู้อ๋องเอีย ก็บอกว่าถ้าลูกชายหายนั่นจะเอาหัวหมูมาถวาย ช่วยรักษาลูกชายหน่อย แล้วพอตกบ่าย 3 อ่ะ ตัวเขาได้ชี้ไปที่ข้างเตียง เขาบอกว่ามาแล้วนะ ยืนอยู่ข้างเตียง ตัวดำองค์ใหญ่ แล้วก็มีหนวดยาวด้วย แกก็รักษา 42 วันที่ มอ. ก็ได้กลับมาที่บ้าน ก็มีวันหนึ่งแกก็มาเข้าร่างลูกชายคนนี้ แกว่าแกเป็นองค์พระที่นี่ แกก็บอกว่าแกนี่แหละเป็นคนรักษาลูก แต่องค์นี้เขามาชุบชีวิตไว้ให้ เขายกร่างขึ้นมาให้ จนอยู่ได้ทุกวันนี้
แฟนผมเป็นพยาบาล เป็นก้อนเนื้อในท้องอะครับ ก็คือเราก็ไปบนกงไว้บอกว่า อย่าให้แฟนเราเป็นอะไร จากที่หมอเคยบอกว่ามันเป็นก้อนเนื้อแบบใหญ่อะไรแบบนี้นะ ก็พอเราไปขอเหมือนกับว่าพอไปอาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เหมือนกับมันเล็กลง มันเล็กลง แล้วก็เหมือนกับว่าจากที่เป็นเนื้อแบบไม่ดีนะครับนะ มันก็ค่อยๆ เหมือนกับว่าเป็นเนื้อหายไปเลยครับ เราก็ เอ๊ะ เราก็แบบก็น่าเชื่อเหมือนกันนะครับนะ เราขอที่ไหนก็ได้ ให้เรานึกถึงแก ถ้าคือสายบุรีก็คือผมว่าที่อื่นมาใครก็หามได้ครับ ไม่มีต้องว่าปฏิบัติตัวอะไร คือคุณศรัทธาคุณก็หามได้เลย ส่วนมากพอมาหามปีนี้ ปีหน้าก็ต้องมาแล้ว จะเป็นลูกหลานกงไปแล้วครับ
เราวิธีการไหว้ก็ว่าเราบนให้สอบได้ หรือว่าให้ได้ทำงานนี่ จะให้นั้นให้นี่ ให้หัวหมูให้อะไรก็ได้ แต่ส่วนตัวใหญ่จะความสำเร็จ แปลว่าคนนอกก็ว่าน่ากลัวสายบุรี ไม่น่ากลัว ใครจะมาไหว้มาบนก็ได้ มาได้ทุกเวลา ไม่น่ากลัวเลย
ภาพบรรยากาศความศรัทธาและพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประจำทุกปี หลังจากตรุษจีน 16 วัน ซึ่งลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนของอำเภอสายบุรี ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลสักแค่ไหน ก็จะกลับมายังบ้านเกิด เพื่อแสดงความรัก ความศรัทธาที่พวกเขามีต่อสิ่งที่พวกเขาเคารพนับถือ และได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคนในอำเภอสายบุรี ที่แสดงออกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่สืบทอดประเพณีที่ดีงามจากรุ่นสู่รุ่นสืบต่อไป